สวัสดีครับบอส
กินข้าวหน้าบริษัทมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของบริษัทยังไง เซ็นเอกสารสัญญาเลิกจ้างที่นี่ซะ
สวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะ เหนื่อยหน่อยนะคะคุณลุง ไม่ เดี๋ยวคุณช่วยไปตามคุณลุงรปภมาพบฉันที่ห้องทำงานหน่อย
ได้ค่ะบอส
เชิญ
บอสเรียกผมมาไม่ทราบมีอะไรครับ
คุณลุงเป็นรปภที่นี่มากี่ปีแล้ว
รวมทั้งปีนี้ด้วยก็เจ็ดปีแล้วครับ
แล้วคุณลุงรู้ไหมว่ากินข้าวหน้าบริษัทมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของบริษัทยังไง
ขอโทษครับครอบครัวผม
พอ ไม่ต้องพูดละ เซ็นเอกสารสัญญาเลิกจ้างที่นี่ซะ เงินก้อนนี้คิดซะว่าเป็นค่าชดเชยกันแล้วกัน
บอสครับ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะครับผมขอร้อง ทั้งครอบครัวพึ่งผมอยู่คนเดียวครับ แต่ถ้าบอสให้ผมออกตอนนี้ผมก็ไม่ทราบจะหางานที่ไหนทำอีกครับ
เอาแบบนี้แล้วกัน ที่ฉันยังมีงานอีกงานหนึ่ง แต่มันเหนื่อยและลำบากกว่าเดิม คุณลุงจะทำหรือเปล่า
ทำครับผมทำ ต่อให้เหนื่อยและลำบากขนาดไหนผมก็จะทำครับ
ไม่ ทำไมคุณลุงถึงกินข้าวเปล่า หรือว่าอาหารที่เราสั่งมามีปัญหา
บอสเข้าใจผิดแล้วค่ะ ภรรยาของคุณลุงตรวจพบเนื้องอกในสมอง จ่ายเงินค่ารักษาไปมากมาย อีกอย่าง ลูกของคุณลุงก็เพิ่งเข้ามหาลัย เวลามีของอร่อย คุณลุงก็จะเอากลับบ้านไปตลอดค่ะ
ฉันเข้าใจละ ไปกันเถอะ งั้นคุณลุงก็เซ็นสัญญาฉบับนี้ด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณลุงจะได้เป็นหัวหน้ารปภที่นี่ ฉันจะให้ค่าตำแหน่งเพิ่มอีก ห้าพัน แถมมีค่าอาหารเพิ่มให้อีกเดือนละ หนึ่งพัน บาท ทำไม คุณลุงไม่อยากได้หรอ
อยากได้ครับอยากได้
วันๆกินแต่ข้าวเปล่า จะไม่หิวได้ยังไงล่ะคะ ฉันสั่งอาหารมาเผื่อ ยังร้อนๆอยู่เลย คุณลุงเอาไปกินเถอะ คุณลุงคะ คุณลุงต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก่อน ถึงจะสามารถดูแลคนอื่นได้ เงินสองหมื่นนี้คุณลุงรับไว้ รีบเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คุณป้านะคะ
ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ